ช่วงทำพิธีเนาะอ่า โอ้ฮะคุณพี่น้องสร้างเพิ่นอยู่ข้างเทิงพุ่นเนาะกำลังเร่งมือ อ่า มันเป็น เมียนไว้แล้วบุ เออไอ้สร้างมีเวลาเขาในเมืองไปล่ะ เออ ว้ายไปสิเต็มก่อนดิ โอ้เดี๋ยวสิอ่านก่อนดิ เออ อาพี่น้องใครเห็นคลิปนี้เนาะกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปังได้โชคได้มันเนี่ยอย่าลืมมาต่อยอดพี่น้องเนาะต่อยอดต่อบุญนี่แหละสร้าง ร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้มาว่าอ่า อยากให้เฮ็ดให้แล้วเนาะ แล้วอะไรก็จะได้ฉลองไงแต่พี่น้องได้โชคต่อไปอีกเพิ่นว่า อ่า งวดน่ะเพิ่นให้อ่าศูนย์หกศูนย์เก้าพี่น้องเนาะ อ่า ศูนย์หกเก้า อ่าเข้าแล้วเข้าอีกพี่น้อง เอาวันนี้เดี๋ยวจังรอน้ำกันเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพี่น้องซองเห็นว่าเขาเจ้าซองเห็นยังสลับทำเพิ่นลงมันเพิ่นลงมาเพิ่นซองเห็นเนาะ เอาเดี๋ยวจังไดก็รอติดตามครับ อ่าพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังซองเบิ่ง อ่า เออ
เฮ้ยงามปานนี้
เฮ้ย
งามปานนี้
นี่
โอ้ย ผู้ใดเห็นเขาก็ตีได้บ่เนาะ
นี่ เอานี่บ่
นี่แหละ
โอ้
หาลอตเตอรี่
เพิ่นเห็นเพิ่นซองเห็นเพิ่นก็เขียนใส่ตัวนี้ไว้เลย พิงเสาประตูโค้งไว้เลยพี่น้อง
ขึ้นบนเครื่อง
อืมเอา เลขหาบตัวนี้ เห็นกันไหม
เนาะ ถึงตัวมักพอดีเนาะ
อืม เอาพี่น้อง
มันลงมาป่ะ มันลงมา
อืม
มาสั่ง
อืม เอาเห็นตัวไหนพี่น้อง อ่า ทำพิธีสดๆใหม่ๆเมื่อเช้านี้ เนาะเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยมาเขียนให้ อ่าเห็นกันไหมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ เขียนใส่นี่แหละพี่น้อง เจ็ด เนาะ อ่าพี่น้องไปตัดเอาได้พี่น้องเด้อเพิ่นให้ตัวนี้เพิ่นให้ไปต่อโชคต่อหมานครับผมเนาะ อ่าได้โชคได้หมานก็อย่าลืมมาสร้างน้ำกัน อ่าเพิ่นให้เฉพาะลูกหลานเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าใครเห็นคลิปนี้ อ่ากดไลค์กดแชร์ครับ เนาะจะได้โชคต่อโชคกันนะพี่น้องเด้อ อ่า โชคโชคมันมันครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้โชคมันครับผม